สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวมาริตานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูแกงส้มปลาริวกิวนะคะ หรือว่าปลาเรียวเซียว หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษาใต้เรียกว่าแกงส้มปลาลู่ทูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงส้มลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้เครื่องแกงส้มละลายกับน้ำนะคะ เครื่องแกงนี้ก็เป็นเครื่องแกงตำมือนะคะ ที่เราตำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คนให้เครื่องละลายเข้ากันนะคะ ยังไม่ละลายค่ะ เมื่อเครื่องแกงของเราละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ แล้วก็คนไปให้กะปิของเราละลายอีกครั้งค่ะ บี้ให้กะปิของเราละลายง่ายขึ้นนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ละลายแล้วนะคะ เราจะปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ อาจจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะ แล้วแต่คุณผู้ชมเลย จากนั้นใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็คนเลยค่ะเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดนิดนึงนะคะ ค่ะ น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะละกอลงไปก่อนนะคะ ก็มะละกอมันจะเปื่อยยาก เราจะต้มให้มันเปื่อยนิดนึงก่อนค่ะ ตอนนี้มะละกอของเราก็เปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ปลาของเราสุก ค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงส้มเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลย แล้วทีเด็ดสำคัญก็คือเราจะบีบ มะนาวลงไปเพื่อความหอมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันดีกว่า แกงส้มปลาริวกิวนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ กลิ่นหอมหอม ใส่น้ำลงไป ค่ะ แกงส้มปลาริวกิวของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำได้ง่ายเลย คุณผู้ชมสามารถลองไปทำกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ